แอนนา
อันนะ
แอนนา
อ้าวมา ถ้าชกต้องชกประมาณเท่าไหร่ พูดถึงน่าจะ
นะเอายาย
เดี๋ยวรอพี่ใหญ่แป๊บ
ยายทำงานก่อนดิ
พิธีการ ยายไม่รู้จักทำงานเลย
เออไม่รู้จักทำงานเลยเอา
อ๋อเหรอ 115
เออ อ่ะ
อ๋อต่อยตอมโทษทีนะบัง
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวเราโทษทีครับ
เสร็จครับเสร็จ เออ
พี่น้องครับบังโทษทีนะแม่ง
เอาพร้อมก็นับพร้อมแล้วบอก
ได้ไหม
มันมือบังมาก
ได้ไหมได้ไหม
อ่ะพร้อมยัง
อ่ะ
อ่ะพอละ
หนึ่งสองสาม
พร้อม
สวัสดีครับแอนนาครับ
สวัสดีค่ะ แอนนา ซุปเปอร์เกิร์ล จรูญศักดิ์นะคะ
ยินดีด้วยกับชัยชนะในครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงเกมการชกโดยรวมมันเป็นไปตามที่เรา วางแผนหรือเปล่าครับ
ก็ไฟต์นี้ตื่นเต้นนิดหน่อย <laughs> ตื่นเต้นก็ต่อยกับพี่สแตมเพราะว่าต่อยพี่แตมไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่อันนี้ก็รู้สึกว่ากดดันนิดหน่อยต้องแบบชนะให้ได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็ไฟต์นี้พยายามโชว์เข่าในคิกบ็อกซิ่งเยอะๆแล้วก็มีงงกดนิดหน่อยค่ะ แต่ก็พอไฟต์เสร็จก็เคลียร์แล้วว่าโอเคทำอะไรได้ไม่ได้บ้างค่ะ
ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนี่เคยต่อยมากี่ครั้งครับ
อันนี้ครั้งที่3ค่ะ
ครั้งที่สามเคยต่อยที่ไหนบ้างครับ
ครั้งแรกไปต่อยที่รายการ Rise ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นนะ
ใช่ ครั้งที่2กับพี่แตม
ออสตางแล้วก็นี่เป็นครั้งที่สามในชีวิต
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างเรารู้สึกว่าถนัดไหมกับคิกบ็อกซิ่งถนัดไหม
ยังหลงลืมอ่ะ
ใช่ <laughs> ไม่ค่อยถนัดนิดหน่อยบางทีแบบปล้ำมันยังแบบเกร็งๆนิดหน่อยค่ะ แต่ตอนนี้เข้าใจกฎแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่งไปดิวมาใหม่ว่าอ้อไฟต์เมื่อกี้ทำได้ไม่ได้อะไรบ้างค่ะ
อ๋อบางทีจังหวะเราล็อกคอตีลืมตัว
เมื่อกี้ได้ค่ะ เขาบอกว่าไอ้ที่จับแขนแล้วตีเข่ารั้วได้ เดี๋ยว3วิปุ๊บเขาจะหยุดให้ค่ะ
แล้วจับได้ไหมคือคีบอะคีบได้ไหม
คีบกระชากไม่ได้ค่ะ
อ๋อคีบดึงกระชาก
อ๋อไม่ได้
ต้องออกอาวุธอย่างเดียวห้าม
ไม่ได้
อ๋อ
ปล้ำนาน
กับเฟอร์นันเดสนี่เป็นไงเขาสร้างความยุ่งยากลำบากใจให้กับเราอย่างไร
อ๋อ
ก็เขาออกอาวุธต่อยเตะพร้อมกันเขาเป็นชุดทุกครั้งค่ะ
บ้างครับ
ก็ต้องมีหลบมีอะไรบ้าง
มีเจ็บบ้างไหมไฟนี้
ก็มีบ้างค่ะ ทุกไฟต์มันก็ต้องเจ็บอยู่แล้วไม่ได้ลำลิเก
อ่า
<laughs> แต่ว่าไฟต์นี้ก็รู้สึกดีค่ะ ก็ต่อยเขาก็เริ่มเท่าไหร่ก็พอใจแล้วค่ะ
อืม
กับวางแผน ในครั้งต่อๆไปเราวางแผนยังไงบ้างครับ
ครั้งหน้าคิดว่าจะปรับใช้เข่าให้โหดขึ้นกว่านี้ พยายามให้แบบมันเป็น combination ได้มากกว่านี้ รอบนี้เก่งนิดนึง
อ่า
<laughs> ค่ะ
เอาจริงๆถ้าให้เราเลือกอะเราอยากจะชกมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งครับ
คิกบ็อกซิ่งค่ะ เพราะว่าอยากให้ดูว่า เข่าที่มันแรงๆก็ใช้ในคิกบ็อกซิ่งได้ค่ะ
คือเราอยาก
ใช่
จะเดินในสายคิกบ็อกซิ่งเลยว่างั้น
ใช่แค่แตะแทงก็แทงได้แบบเต็มท้องได้เหมือนกันค่ะ
ไอ้ก็ว่าคิกบ็อกซิ่งนี่ห้ามคีบแต่ว่าเข่าได้
เข่าได้ค่ะ
อ่ะเมื่อกี้หลังเกม
อืม
ได้ข่าวว่าอยากจะชิงแชมป์เลย รุ่นไหนตอนนี้ถนัดน้ำหนักที่เราใช้อยู่ต่อยปัจจุบันเนี่ย
ตอนนี้กำลังลดรุ่นเป็น strawweight ค่ะ 52.4 ค่ะ เพราะว่า
สตอเวท
ก็พิกัดเท่าไหร่
52.4ค่ะ
53
125
ถ้าเป็นสตอ
115
เออ 115
115
ตอม 115
115
ใครเป็นแชมป์อยู่ตอนนี้
แล้วก่อน
เฮ้ย
สตอหรือว่าอะตอม
อาตอมหรือเปล่า
อะตอม
115 นะ
อะตอม 115ถูก
อ่า
ถ้าอะตอม 115
แล้ว
อะตอม
ใช่ไหมครับอ๋อโอเคโอเค
อะตอมโอเค
115 115
ยังหลงอยู่
อือฮึอืมเอาอย่างว่ามันก็ผิดแผกไปจากมวยไทยปกติ
หลงคือ
อ่าใช่
<laughs>
ยังไงบ้างอ่ะอยากจะชิงแชมป์ตอนเนี้ยศึกษาหรือยังว่าแชมป์ก็เป็นใครยังไง
ค่ะตอนนี้ก็หลังไฟนี้ก็กลับไปเล่นเวททำร่างกายให้มันถูกต้องค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาซ้อมกับคุณพ่อสองคนเนี่ยบางทีวิทยาศาสตร์การกีฬาตอนนี้หนูรู้สึกว่าสำคัญมากอย่างไฟเนี้ยครั้งที่แล้วอ่ะหนูลดน้ำหนัก52ลงมาอย่างเงี้ยลดไม่ลงเหนื่อยมากแต่รอบนี้พอมีวิทยาศาสตร์การกีฬามารู้สึกเออสบายและค่าน้ำแบบฉิวแบบผ่านเลยอะค่ะรู้สึกว่าสำคัญหลังไฟนี้ก็คงทำร่างกายให้แบบฟิตกว่าเดิมแล้วก็ลีนกว่าเดิมค่ะ
อ่ะวันนี้อยากขอบคุณใครบ้างเนาะ
ขอบคุณข้างหลังนู่นเลยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวค่ะ มาเชียร์วันนี้ด้วยรถก็ติดตื่นเช้ามาโอ้
นิดนึงครับน้องแอนนาพอดีเราจะลดลงมารุ่นอะตอมเวทก็คือแน่นอนเราเห็นไฟท์ของพี่เพชรจีจ้าเมื่อตอนเดือนที่แล้วเนาะถ้าเกิดว่าต้องมาเจอจริงๆตัวเนี้ยลองประเมินว่าคู่ต่อสู้อย่างเพชรจีจ้าเนี่ยเราพอที่จะแบบสู้กันได้ขนาดไหนถ้าไปต่อยในกติกามวยไทย
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ โอ้พี่จ้าพูดเลยไอดอลหนูเมื่อก่อนเลยตั้งแต่ซ้อมตัวเล็กๆอ่ะหนูดูคลิปพี่เขาโคตรเก่งเลยหนูเคยไปเกาะเวทีดูพี่เขาครั้งหนึ่งรู้สึกแบบเขาต่อยเสร็จเขานั่งมุมเขาแบบนิ่งมากเขาไม่ดูไม่เหนื่อยเลยรู้สึกว่าเก่งถ้าสู้ด้วยลำบากมากค่ะ
ไปจิจ้าแชมป์มวยไทย
แชมป์ในปัจจุบันรู้สึกจะเป็นในรุ่น115ปอนด์ในปัจจุบันนะ
เจ้าไหนท้อ
รู้สึกจะเป็นเจเน็ตทอสเราเคยดูเขาชกไหมครับ
เคยค่ะ
เป็นไงครับ
เก่งค่ะเขา พูดง่ายๆคือฟังพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงบอกแหละเขาทำซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ
ก็คือฟังทีมนะฮะ
ใช่การฟังพี่เลี้ยงเป็นอะไรที่ดีเพราะว่าเปลี่ยนแผนปุ๊บเขาสามารถเปลี่ยนแผนได้ตลอดหนูไปดูคลิปเขาแบบเออพี่เลี้ยงเปลี่ยนแผนปุ๊บเขาก็เปลี่ยนได้ตามที่พี่เลี้ยงเขาบอกเลยหนูรู้สึกว่าแบบเนี้ยน่ากลัวค่ะ
ถ้าให้เจอกันในไฟต์หน้าเลยสมมุตินะฮะ คิดว่าไง
โอ้ ก็ ถ้ามีเวลาให้หนูเตรียมตัวก็คงยังต้องต่อยค่ะเพราะว่าอยากได้แชมป์มากค่ะ
ทีมงานมีสายทาง
วันนี้เรี่ยวแรงเป็นไงบ้างครับน้องแอนนาเห็นหลังๆบอกว่ายก3จะดูแผ่วๆไปพลังวันนี้หมดไหมครับ
ก็ตื่นเต้นเกินไปไฟนี้แบบตื่นเต้นเกินไปเพราะว่าถ้าต่อยมันแปลกนะถ้าสมมติว่าต่อยคนที่ชื่อเสียงเยอะๆเก่งมากเราจะไม่เครียดรู้สึกว่าโอเคแพ้ชนะยังไงเราก็ได้แต่ว่าพอต่อยกับคนแบบประมาณมาเท่าๆกันอะรู้สึกว่าแพ้ไม่ได้แล้วมันเหมือนกดดันตัวเองเกินไปไฟนี้ก็เลยแบบตื่นเต้นเกินก็เลยหมดค่ะแต่ว่าซ้อมดีมากแต่ว่าเสียดายค่ะ
จะมาพอคิกบ็อกซิ่ง อันนี้
ขอถามอีกจังหวะนะครับ จังหวะโดนเตะก้านคอ โดนเต็มไหมครับ
ก็ เวลาซ้อมก็โดนบ่อยมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ เพราะว่าซ้อมส่วนใหญ่ซ้อมกับผู้ชาย70กิโลอะไรอย่างเงี้ยมันก็หนักกว่าเยอะค่ะ
อืมฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยน้อง
ก็ฝากติดตามผลงานหนูเรื่อยๆนะคะ หนูจะพยายามพัฒนาตัวเองไม่ให้ถอยหลังเลยค่ะ แล้วก็จะพยายามโชว์ฝีมือให้ได้เต็มที่ แล้วก็คอยติดตามดูข่าวยัดไส้หนูด้วยนะคะ
อืมก็ยังยืนยันว่าจะเลือกคิกบ็อกซิ่งเป็นหลักตอน
โอเค
ค่ะ
นี้
ค่ะ
เจเน็ตทอสรออยู่ฝากอะไรถึงเจเน็ตทอสหน่อยถ้าได้เจอกัน ภาษาอังกฤษเลยเราเก่งอยู่แล้วภาษาอังกฤษ
เขินน่ะ <laughs> ก็ please waiting for me to fight title fight. Thank you.
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Best of the best
Best of the best
โอเค
กินเลย
วันนี้
Best of the best ต่อไปนี้นะ
มวยซิ่งดีนะมวยไทยเนี่ย
ถ้าพูดถึง best of the best นะไม่ได้นึกถึงคุณชาตรีนะ
เป็นไหม
บอก best of the best ต่อไปนี้จะไม่ได้นึกถึงคุณชาตรีนะแต่นึกถึงผู้ใหญ่ฮะผู้ใหญ่ทุกอย่าง
เอาพี่เก่งพูดดิพี่เก่งพูดดิ
Best of the best
เก่งเอาแต่เบ
เอ้ยอย่าไปลง
เขาลงทั้งหลายคน
WWC นะไอ้ W
ลงในกลุ่มไปแล้ว
ไอ
ลงมาเถอะพี่ไม่เป็นไรหรอกพี่
อย่า มาพูดที่ดันไปลงกลุ่มนั้น
เนี่ย ตอนนี้พี่ถ้าดำเนินเขาทำป้ายห้ามเข้าแล้วนะเนี่ย
เขาเหม็นหน้าเลย เดิน เดิน
ลงมาเลยพี่
เข้าไปเขาเหม็นหน้าเลย
พี่ทำงาน